สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่เทคนิคครูกับช่อง cool wanchalerm อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับวิดีโอในชุดนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาทำการสร้างเว็บไซต์อย่างง่ายนะครับ โดยการใช้สิ่งที่เรียกว่า ซี เอ็ม เอส นะครับ โดย ซี เอ็ม เอส ตัวที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือตัว WordPress นั่นเองนะครับ เป็น ซี เอ็ม เอส ยอดนิยม แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำการ สร้าง WordPress นะครับ สร้างเว็บไซต์ได้ เราจำเป็นที่จะต้องทำการ ติดตั้งนะครับซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อทำการจำลองเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งตัวซอฟต์แวร์ที่จะพาทุกคนใช้ในวันนี้นะครับ ก็คือตัวที่มีชื่อว่า Laragon นะครับ Laragon เราก็ทำการค้นหานะครับที่ เว็บเบราว์เซอร์นะครับที่ Google แล้วก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ laragon dot org นะครับ หลังจากที่เข้าสู่เว็บไซต์นี้นะครับ เราก็ทำการคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ โอเค แล้วก็เลือกมาที่ในส่วนของดาวน์โหลด Laragon ในรูปแบบที่เป็น Full Edition นะครับ ก็ทำการคลิกได้เลย เสร็จแล้วก็ทำการบันทึกนะครับ อ่าโอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็เริ่มทำการติดตั้งนะครับ โดยการ เปิดโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิก install นะครับ เสร็จแล้วก็กด run ได้เลยนะครับ วิธีการก็ง่ายมากนะครับ กด yes โอเค ไปอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ next นะครับ next ไปเลย install นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทาง ตัวโปรแกรมนะครับ จะถามว่าให้เราทำการ restart คอมพิวเตอร์ตอนนี้ไหมนะครับ ก็แนะนำอย่าเพิ่งรีแล้วกันนะครับ ก็คลิกที่ no นะครับ แล้วก็ finish ได้เลยนะครับ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัว ตัวโปรแกรม Laragon นะครับ จะมีไอคอนเป็น รูปช้างสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เราก็ทำการ ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เพื่อทำการเปิดเจ้าตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ นี่ก็คือตัวหน้าตาของตัว Laragon นะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปจะเป็นการติดตั้ง WordPress นะครับ เพื่อเตรียมในการสร้างเว็บไซต์นะครับ ก็ รับชมกันได้ในวิดีโอถัดไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ